พี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องพาหมาย่างผ่านไปเฮ็ดงานแล้วให้แฟนเราเอาไปเป็นบ้านที่เก่าเหมือนเดิมจ้าลงคลิปจุดเดิมถ้าวิดีโอตัดก็คือไม่ได้ลงนะจ๊ะอันนี้บอกเผื่อเว้นว่าถ่ายไปรอบนึงแล้วสองมือสองเทื่อเลยพี่น้องถ่ายปุ๊บก็คือตัดปั๊บโอเคจ้ะอยากแนะนำพี่น้องอ่าเห็นอันนี้บ่ผักบุ้งแดงๆแน่นอนยอดแดงๆพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นอ่า Japanese อ่า Knot Knothalix เนาะอาจสิบ่ค่อยคล่องภาษาปานใดพี่น้องมันยาวบ่แม่นหยังดอกมันยอดน้อยยอดแดงก็จริงพี่น้องคืออันเดียวกันคือเขาเอาไปไว้จังซี่พี่น้องเดี๋ยวสิบอกกันเด้อว่าโดยพื้นที่ของเขาเกิดนี่พี่น้องเขาบ่ว่าเอื้ออำนวยสำหรับให้เขาแบบยอดใหญ่ยอดอวบมันขึ้นอยู่กับพื้นที่พร้อมเสร็จปุ๊บพี่น้องจ๋าอ่าจังซี่ก็กินได้คือกันเดี๋ยวสิถ่ายตรงๆให้เบิ่งเด้อเห็นบ่เนี่ยคือเขามีหินทับแบบนี้พี่น้องเขาบ่สามารถที่จะให้งอกแบบใหญ่แห้งนะพี่น้องเห็นบ่แล้วมันมีอีกอยู่โตหนึ่งจ้ะอันนี้คือผักสะระแหน่ได้อพี่น้องกินได้คือกันกินกับลาบได้มันเป็นผักสะระแหน่ป่าพี่น้องที่เขาไปเฮ็ดพวกลูกอมเนาะต่างๆนานาโอเคจ้ะอยากให้สำหรับคนไหนที่มักเบิ่งคลิปของดิวอยากแนะนำว่าอ่าเนี่ยอันนี้บ่แม่นอ่าผักเสี้ยนป่าเด้อพี่น้องบ่แม่นผักติ้วป่าเด้อเนี่ยแบบเนี้ยมันคล้ายกันแฮงแล้วเขาย่อเขาเขามีความแบบว่างอกขึ้นคล้ายๆกับอันนั้นเลยมิมิ stehen bleiben เห็นบ่คล้ายๆกัน Nein du brauchst nicht das เห็นบ่มันคล้ายกันกับอ่าผักติ้วป่าพี่น้องจริงๆนะมันเบิ่งเด้อลักษณะใบของเขามันบ่คือกันเลยในลักษณะความเป็นอ่าใบเขามันสิมีความเหลื่อมแล้วก็ใบบ่นวลๆคล้ายๆกับใบผักติ้วป่าพี่น้องอันนี้คือแฝดคู่เขาอันนี้ดิวบ่เคยกินบ่รู้ว่ากินได้บ่ได้พี่น้องแต่ถามว่ามันบ่แม่นผักผักอ่า Sauerampfer เด้อมันบ่แม่นเด้อจ้ะลองดีๆเด้อหลายแฮงแบบนี้พี่น้องแล้วใบใหญ่ใบสูงต้นกอสูงแฮงโอเคจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนี่จ้ะพี่น้องอันนี้คือ Sauerampfer เด้อเนี่ยใบเขาสิมีความแตกต่างกันเห็นบ่อันนี้คือขึ้นดอกแล้วพี่น้องเดี๋ยวต้นน้อยๆมันเดี๋ยวเด้อหาแป๊บนึงเด้ออันนี้คือต้นน้อยแฮงพี่น้องต้นที่เขาแบบว่าเพิ่งขึ้นเนี่ยใบมันสิต่างกันเลยอันนี้คือ Sauerampfer ของแท้พี่น้องส่วนดอกมันคล้ายๆกันเลยมันคล้ายๆกันเลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่คือกันเด้อให้เบิ่งดีๆเด้อเวลาสิกินพี่น้องอันเนี้ยให้ความให้ความสำคัญนิดนึงพี่น้องเวลาเฮาสิกินเนาะให้เฮาหักมาแล้วก็ยำเบิ่งพี่น้องอย่าเพิ่งกลืนเด้อยำๆแล้วก็เห็นบ่มันขึ้นเป็นกอถ้าเขาขึ้นสูงแล้วสีแดงสิบ่ค่อยมีจ้ะเนี่ยอันนี้คือ Sauerampfer ของแท้มีสีแดงปนๆจังซี่เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งพี่น้องจากตาเปล่าเนาะกับตัวที่กินบ่ได้เห็นบ่เนี่ยอันนี้คือกินบ่ได้มันคล้ายๆกันถ้าเขาขึ้นบ่สูงนะใบก็สิประมาณเท่ากันเลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่คือกันพี่น้องเบิ่งลักษณะใบใบมันสิมีความนวลๆตัวนี้พี่น้องอันนี้ใบแบบคล้ายใบไม้ธรรมดาเนาะใสๆบ่คือกันเด้อเนี่ย อันนี้คือยอดของเขาใบอ่อนของเขา เนี่ยบ่คือได้อพี่น้อง ให้เปรียบเทียบอ่ะอันนี้บ่แม่นเด้ออันนี้กินได้ อันนี้กินบ่ได้ หรือบ่เคยกินเนาะเดี๋ยวก็บ่รู้ว่ามีพิษบ่บ่ได้ศึกษาปานนั้นพี่น้องถามว่าอันเนี้ยคือ Sauerampfer ของแท้พี่น้องยำเบิ่งมีความเปรี้ยว ถ้าตัวนี้เขายำเบิ่งแล้วพี่น้องเนี่ยเขายำเบิ่งแล้วน่ะเขาบ่มีรสเปรี้ยวเลยใบสูงต้นหนามีความเป็นสีแดงๆปนกันคือกันพี่น้องแต่ระวังเด้อเวลาสิกินเนาะ โอเคจ้ะอันนี้คือดอกของเขาเนี่ยขึ้นสูงไปเลยพี่น้อง